อ่านชีวะยังไงให้จำได้ก่อนสอบสำหรับน้องๆที่สนใจจะสอบชีวะสอวนมักจะมีปัญหาท่องแล้วลืมพี่มีเทคนิคมาบอกครับอย่างแรกเลยก็ต้องสรุปให้สั้นแต่ได้ใจความนะครับสำหรับเนื้อหาชีววิทยานะครับเป็นเนื้อหาที่เยอะแล้วก็ยาวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องสรุปออกมาเป็น keyword สั้นๆแล้วก็ท่องเฉพาะ keyword นั้นเราจะได้จำได้ง่ายขึ้นครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการจดรายละเอียดที่ยาวและเยอะให้เป็นแผนภาพการสรุปเป็นแผนภาพเนี่ยจะทำให้เราจำมาเป็นภาพจะทำให้เราจำได้นานแล้วก็แม่นยำขึ้นครับเพราะฉะนั้นพี่อยากจะแนะนำนะครับให้น้องๆจดสรุปด้วยตัวเองเป็นแผนภาพเอาไว้นะครับจะได้มาทบทวนก่อนสอบจริงครับสำหรับใครที่ยังจำเนื้อหาไม่แม่นแต่อยากจะสอบสอวนพี่มีคอร์สมาแนะนำครับคอร์สติวเข้มและตะลุยโจทย์ชีววิทยาสอวนในคอร์สนี้นะครับพี่ก็จะรวบรวมแนวโจทย์ที่เคยออกสอบสอวนออกมาเป็นสรุปเนื้อหานะครับให้น้องๆได้เรียนกันก่อนก่อนที่จะพาน้องๆไปตะลุยโจทย์ข้อสอบจริงครับในคอร์สนี้พี่ก็จะอธิบายรายละเอียดแล้วก็มีเฉลยทุกข้อนะครับโดยการแทรกเทคนิค วี bio Key และ วี bio Clear ครับ วี bio Key ก็คือ keyword สั้นๆเพื่อให้น้องจำได้ยาวๆส่วน วี bio Clear ก็คือเทคนิคการจำเป็นแผนภาพครับในระหว่างเรียนเราจะวาดภาพไปด้วยกันนะครับเราจะได้จำเป็นภาพจะได้จำได้ยาวนานขึ้นครับรวมโจทย์ทั้งเล่มประมาณ300กว่าข้อน้องๆที่อยากสอบติดสอวนค่าย1มาเจอกันในคอร์สนะครับ